มันไม่ให้คนอื่นเขายืนเลย
เออดีนะ โอเค
KN ทำอะไร นี่เอาคืนไป
อย่าแกล้งเขาดิ
ห้า
อ่ะ
สี่อ่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ เคนเคซี่เองนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel กันอีกแล้วนะคะ กับน้องพีนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หมาเกือบไก่หมาเกือบกัดเขาแล้วอ่ะ
ยู เมื่อกี้มันระเบิดไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้หมาแบบวิ่งมาเหมือนจะกัดขาเขาเลยอ่ะ
มองมุมนี้เดินลำบากลำบากแต่มองมุมข้างหน้าเนี่ย
<laughs> วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นมินิเกม TNT นั่นเองนะคะ โอเค โอเค อยากเล่นมินิเกมอะไรก่อนคะ อุ้ยมีใครเปิดไก่
เล่น TNT Run ก่อนละกันวิไก่มาจากไหนเนี่ย
โอเคจัดไป TNT Run นะคะ มา
อยากกินไก่จังเลย
<laughs> เดี๋ยว เป็นหมาเหรอ TNT Run นะคะ โอเคปะ
หมาเขาร้องหิ่งหิ่งน่ารักจังเลย
ยิงยิงน่ารักดีออก
โอเคมาลุย
มาแล้ว มาแล้ว เนี่ยมาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
อ๋อแบบนี้นี่หว่า
เฮ้ยแหลกแหลกแหลกกูโลนแล้วแหลก มันแหลกอ่ะ
โอ๊ย โอ้ย เมื่อกี้แม่งวิ่งตัดหน้าพี่อ่ะ
อ๋อพี่ขวัญอ๋อพี่ขวัญอยู่ตรงนู้น
ใช่ ฉันอยู่ตรงนี้ อ๊ะ อีบ้า แล้ววิ่งย้อนกลับของตัวเองทำไมวะ ล่วงเลย โอ้ย ไม่น่าเลยอ่ะ เราจะไม่ยุ่งกับใครนะคะ
เอ้ยอยู่ชั้นสองอยู่
เราจะไม่ยุ่งกับใครนะคะเราจะวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย ห้ามมายุ่งกับเราเนี่ย อย่ามายุ่งกับเรานะคะ หลบแป๊บ
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
โหทำไมคุณพีโหดจังเลยตกไหมอะ
โอ้ย อยากอยาก อยาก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 เด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวก็ตก
อยู่ชั้นสองอยู่
เดี๋ยวก็ตก
มันแหลกอ่ะ
วิ่งแบบ ชิลๆ ชิลๆ วิ่งแบบชิลลิ่ง โอ้ย
อึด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 
ลิ่ง
อึด อึดอ้า ตกแล้วชั้นสาม
โอ้ย ฉันอยู่ชั้น4แน่
ชั้นสี่ด้วย <laughs> ตกลงรูเต็ม
บางคนมันชอบมาวิ่งตัดหน้าเราอ่ะ แล้ว เอ้า อีบ้า
อ๋อเขาลงไปชั้นห้ากันแล้วเหรอ
ชั้นสุดท้ายแล้ว เขาลงมาชั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย
ยังอยู่ชั้นสี่อยู่ โอเคใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย <laughs> มันวิ่งเร็วจัง
ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ
สำหรับคนเล่นแม่ค้ามือใหม่ก็ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อก็ได้อยู่เนี่ย
อย่าวิ่งตัดหน้า
โอ๊ยมันวิ่งตัดหน้าเขาอ่ะ ได้ที่15เหรอ16 15ประมาณ15
โอเคยังรอดอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
ยังรอดอีกเหรอตายยัง
ยัง เฮ้ยหล่นแล้ว
กำลังจะไปดูพอดีเหรอ
โอเคได้ที่เท่าไหร่อ่ะที่9เหรอ
เออประมาณประมาณแปดแปดแปด
ที่ 8ที่ 8 ได้พี่ใช้ได้อยู่ได้ที่8 อ่ะ
โอ้หนึ่งโอเคโอ้โหแบบนี้ด้วยว่ะชิบหายแล้วเอออย่าวิ่งตัดหน้าหนูสิคะ
ทำไมบล็อกมันไม่หายวะอุ้ยแหลกแหลกโอ้โหแหลกมาก
บางทีมันก็แหลกแบบไม่หายอ่ะ
แต่ไม่หายเราก็ไม่ตกด้วยนะ <laughs> โคตรโกง อ๋อลงไปข้างล่างมันจะกว้างกว่านี้เว้ย
เอาจริงเหรอ บนนี้อุ้ยเรายังไม่ตก
โอ้ยตกแล้วโอ้โหโอ้โห
ยังไม่ตกว่ะยังไม่
กูตกมา4ชั้นรวด
<laughs> วายอุ้ยตกแล้วตกแล้วอุ้ย
ลงมาข้างล่างมันกว้างขึ้นไหม มาข้างล่างมันกว้างขึ้น
เออใช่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 กว้างอาจจะแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็น puzzle กว้างขึ้นหน่อย ค่อยๆกว้างขึ้นอย่างนี้ป่ะ
ยาว <laughs> วิ่งตัดได้โอ้ยตกแล้ว
ยาวเหรอ
กูตายแล้ว
โอ้ตายแล้วเหรอไวจัง
ที่17
โอเค
คือทางมันแคบไงมันตายง่าย
มาดูเขาสิโอเค
พี่ขวัญอยู่ไหนวะกด
ดูก็คลิกที่รูปเข็มทิศแล้วก็คลิกที่หัวเรา มันก็จะตามมาดูเราเลย
<laughs> ตามมาแล้วก็ตกด้วยนะ
เอาตกละ อ้าวมีสองชั้นเหรอ
ฮะ
ได้ที่แปดมีแค่สองชั้นเองเหรอ
มี5-6ชั้นเจ๊ตกมาแล้วเจ๊ไม่รู้ตัวไง ตกมาแบบ
สองชั้นเอง
จมดิ่งออกมาเลยให้เขารู้จริงๆจมดิ่งออกมาเลย
อ๋อ อ๋อ จริงว่ะ อ๋อของพี่สองชั้นเพราะพี่อยู่ด้านซ้ายของพี่อยู่ด้านขวา
อ๋อนี่อยู่ทางสบายกูยังตายไวเลย
เห็นปะ เออ พี่ลองดูดิมันมีได้ให้ได้หนึ่งเนี่ย
ถ้าจะยากว่ะ
เออแต่คนวิ่งตัดกันรวดเร็วมากๆโอ้กระตุก
แหลกสุดๆ
เราต้องวิ่งชิดขอบไว้นะคะไม่มีใครมาวิ่งกับเราหรอก ชิดขอบแล้วไปกลางชิดขอบแล้วไป
เป็น บอกเลยว่าไม่จริงเพราะน้องพี่ตัดขอบทิ้งไปหมดเลย บอกแล้วน้องพี่ตัดขอบทิ้ง เฮ้ยโอ้ยลงล่องกลางล่องแล้วมันไม่ลงอ้าวชนหน้ากู
ไอ้บ้าเอ้ยเกือบลงแล้วเมื่อกี้ลง <laughs> นี่ชั้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย ชั้นที่สี่
โอ้ ชั้น3อยู่ เอ้
พี่ลงมาชั้นสี่แล้วอะ โอ้มันยากจังเลยอะมินิเกมมันนี้พูดตรง
โอ้ โหชั้น5กูลงไปชั้นสุดท้ายแล้ว
<laughs> โชคดีนะกาลูก
อันนั้นแบบอันที่4ตกลงมาลงหลุมพอดีเลยอ่ะ
ๆอืมใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละต้องระวัง
ปุ๊บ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 
เฮ้ยจะได้ไหมเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ไหมเนี่ยที่5ของฉัน
ปุ๊บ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 
ต้องได้อยู่วะ
ปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้เราเหลือกันยังเหลือ12คนครบนี่หว่า
ใช่
โอ้มันมีหลายลงหลายชั้นนี่หว่ายังไม่หมดเลยเนี่ยพี่ลงมาแล้วเนี่ย
เอาชิบหายเอาเหรอหลายชั้นเหรอ
มีเยอะมากบอกเลย
โอ้แม่ลวงแม่ลวง
เอ้ยกวนแต่ละตก
ได้ที่เท่าไหร่คนสุดท้าย
โหเยอะอ่ะอันนี้ตายคนที่9อ่ะโหไม่ถึงท็อป5อ่ะ
เขาต้องได้ top 5ว่ะ วันนี้เขาชิลมากเธอมาดูเขาสิ
เดี๋ยวดู KN
โอ้ยตกตกตกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยแล้ว
เฮ้ย top 5ว่ะ top 5ว่ะฉันตายคนนึงก็คนที่4ไม่เป็นไรฉันยอมตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันไม่มีทาง
ลงไปอีกยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายยังไปเรื่อยเอ้ย
ได้ที่3เย้
อุ้ยเก่งเก่งเก่ง
<laughs>
พี่ขันเก่งว่ะ
ไปดินไลท์ต้องไม่มีเลย
โอ้ ยาโห พูดอย่างนี้เดี๋ยวมาทำจริง
<laughs>
กูวิ่งสวนอ่ะกูวิ่งสวนทุกคนอ่ะ เอ้ยเคนเคซี่ เคนเคซี่ตามมาเนี่ย
อย่ามายุ่งกับเราอย่ามายุ่งกับเรา
โอ้โอ้มันต่อยเราแต่มันต่อยเราไม่เจ็บ รู้สึกเปลี่ยน
เราขอร้องให้เธอเลิกยุ่งกับเรา
เอ้ยเหมือนโดนต่อยแต่ทำไมอ๋อระเบิดหายโอ้
มันจะมีบางคนแบบเราวิ่งไปข้างบนไม่ได้อะ
เรียบร้อยแอ
อะไรเรียบร้อย ว้ายหลบแป๊บ ขออยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะคะ
พี่
ขออยู่เป็นอ้าว ขออยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะคะ
หล่นเฉย
ตรงนี้รอดปลอดภัย4 3 2 1 this the countdown
รอดเราก็รอด
<laughs>
โอเคยังรอดอยู่นะครับ
เขากลัวได้เป็นว่ะ
เคนเคซี่
TNT มากูตบฟันหลุดอะเอาดิ <laughs> คนข้างหน้ากูตบฟันหลุดอะถ้า TNT มา <laughs> ก็คือแบบเธอนึกสภาพนะ
เขาโดนคนข้างหลังทำร้าย
มันเป็น skin แบบยิ้มแบบยิ้มแล้วมีฟันอะ <laughs> ถ้าแบบได้ TNT เขาจะตบมันฟันหลุดจริงๆอะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยฮู
เดี๋ยวฉัน้ตกมาแล้ว
เมื่อกี้อยู่ชั้นบนไว้เขาต่อยก็ได้นี่กูกระโดดลงเหวเลย
โอเค อยู่ด้วย โอเคอยู่ด้วยเอ้ยข้างล่างเอ้ย
เฮ้ยไอตัวระเบิดเขาหล่นไปข้างล่างเลยเธอ
ระวังระวัง เขาอยู่หลังเธอหันมาสิ
ไม่หัน
จุ๊บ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 เขาไม่มี TNT หันมามองเขาแค่นั้นเองเธอเฮ้ย
นู่นนู่นนู่นเทียนที่อยู่นู่น
ดู TNT อยู่นู่นหัว TNT อยู่นู่นเอาแล้ว
หันไปเลยหันไปเลย
จะไงจะไง จะไงตกลงไปข้างล่าง
อ๋อหล่นไปแล้ว
น่าสงสาร
มาคราวนี้แหละระเบิดอยู่ที่ใคร
<laughs> หัวแตกแน่ โดนตบหัวแตกแน่
ระวังคนข้าง
นั่นไง
ไอ้ โดดลงมาด้วย
โอเคแล้วแกเคนเคซี่อ่ะ
เขาต่อยเราก่อนแล้วตอนเราหันหลังไปทางอื่นไม่กี้โกงจะบัดเลย
เครังแกเคนเคซี่อ่ะ
เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นเขากระโดดไปเราต่อยทันเลยดิ
ใช่คือเราก็ตกใจว่าเธอจะแบบว่า ตีเราไงเราเลยกระโดดลงก่อนอ่ะ
เรียบร้อย กูหล่นมาด้วย
โดนนะ หายแล้ว
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดนางหนูนางหนูไม่รอดนั่นแหละ
ตั้งหนูไม่รอดเย้
ไม่รอดนางหนูไม่รอด
หลบแป๊บ
กูเดี๋ยวไม่รอดนางหนู
หลบแป๊บอย่านะ กูจะไม่รอดแล้ว
เออตายพร้อมกัน ใช่ไหมพี่ขวัญก็ตาย มี speed boost อะ
ไอ้บ้าเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันไปไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันซิกแซกแป๊บ
โอ้โอ้
อ๋อที่เราเล่นมันจะเป็นน้ำอันนี้คนละอันกัน แต่ก็คล้ายๆกัน
ไอ้หนูไอ้หนูมาหนู เรียบร้อย
หนูหลบแป๊บ
โอ้
หนูหลบแป๊บ
โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
หนูนี่กดชิปหลบเลยนั่งนั่งนับแป๊บ5 4 3 2 1
รอดรอดรอดพอดีโหเซียววิ
อ้าว
เซียววิ
เซลเวีย
ไปต่อยเขาปุ๊บแล้วตายเลย
อ๋อโชคดีโชคดี
มันอยู่ใกล้ๆเราใกล้ๆเราไม่ระเบิดเธอ อีกคนระเบิดไปอยู่ข้างวิ่งสวนกันไปเมื่อกี้ โอ้ยน้ำแข็งละลายแล้วเธออ๋อมันเปลี่ยนฤดูไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำแข็งละลายไปแล้ว
อ่ะจริงเหรอไหน
อะไรอะไรแต่มันเนียนมันเนียนหัวแดงๆไงหัวแดงๆ
ไหนเหรอ เราต้องหาคนเยอะๆไว้เธอเราจะได้ไม่โดนคนเดียว
อ้าวเอาเอา เอาเราตกมาข้างล่าง
นายเราขอไปด้วยสินาย
รอดรอดกูรอดแล้วกูรอดแล้ว อย่าไปยุ่งอ้อ
แถวเขานี่ปกติสุขมากเธอไม่มีอะไรมาก
เอ้ยเอ้ยเหลืออีก10 วิ10 วิอ้าบูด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 
แล้วโอเคแล้วอย่าตายอย่าเพิ่งตายนะโอเคอย่าเพิ่งตายนะโอเคเร็วๆรอดให้ได้เร็ว
บูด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  บูดบูด โอ้ยโอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เออ
โอเคอีจะได้ โอเคมาดูเรามา
ได้
ตอนนี้รู้สึกว่ามีคนเอ้าเอลล่าอย่าตีฉันไม่ เอลล่าอย่าทำร้ายฉันนะมันตามมาอยู่ปะ
ไม่ตามหรอก
โอเคโอเค ก็รู้สึกจะโชคดีที่เอลล่าไม่ตามมาถ้าเอลล่าตามมานี่
แต่เขาอยู่บนหัวเธอออกไปแล้วคนละทางละคนละทางตอนนี้มี
เฮ้ย หลบแป๊บ
คนเป็น TNT 2 คนนะ รู้สึกจะประมาณนั้นพี่ขวัญข้างหลัง
เหรอ เขาเห็นเราปะ
พี่ขวัญไปไหนแล้ววะ
ว้ายมันมาแล้วหลบอยู่นี่ไง
อ๋อเห็นแล้วหัวแดงนี่
โอ้โหข้างหน้ากด TNT โอ้โหโชคดีที่เขาไม่สนใจเรา
เขาไม่
<laughs> โอ้โหไปแล้วจังหวะนี้เกลียดมากวิ่งตรงน้ำเนี่ย
เจวีแข่งกับคน TNT ทำไม
ไม่รู้ไงคือยังไม่เห็นไงว่าเขาอยู่ตรงนี้เอาคืนไป <laughs> อุ้ยรอดว่ะ
โอ้ยรอด พอดี
<laughs> เอาคืนไปพอดีเลยรอดกลัวโดนอีกอะ กลัวมันแบบว่าปรึ้มสปามาตรงมือ
ข้างหลังไง
อุ้ย อุ้ย
โอ้แปะข้างบนก็
เขาไปไหนเหรอ
นั่นไงข้างหน้า
เอ้ยมันตีไม่โดนอ่ะ
โดนแล้วหนี
อุ้ยวิ่งหนีปั๊บเอ้ยตามมาอยู่ปะกระโดดช้ามากกระโดดอ้า
ตาม
ตีกันตรงนี้แหละมึงเอาปะเอากูเปล่า <laughs> กู
เจ๊ไปตรงหินหนืดอ่ะ
ตรงนี้มันหินหนึ่ง
น่าจะใช่ <laughs>
กูตายกูตายกูตายแน่นอนหินหนืดแบบอู้กูตายแล้ว แน่นอนจังหวะนี้
ตาย7 วิเอ้ยเจ๊ขวาข้างบนข้างบนข้างบนแล้วลงรูไปทำไมนะ
ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่น่าทันอ่ะโอ๊ย
<laughs>
ได้ที่6ค่ะโอเค
รู้สึก TNT มันเร็วมากเลยนะเร็วกว่า
ใช่มันไวมากเอาอีกตาหนึ่งไหม
ตายตายหนุกหนุกหนุกคนเล่นชอบไง ตัดก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันแค่โยนโยนโยนลงไปเว้ยแล้วใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยมันไม่ยากหรอก
โอเคโอเค อ๋อ
มั
โหดจุงเตย
น พี่กันมายัง
ไม่รู้ว่าทักมายัง ยังนะ
ไป รุยรุยรุย โอเคสายเถื่อนโอเคสายโหดโอเคน่ารัก
ด่านเดิมอีกแล้วเหรอ
โอเค น่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
กาก
ได้เดี๋ยวเราจะต่อย KNKC โอ้แล้วด่านนี้
ก็บอกแล้วว่าเราเล่นไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งยากนิดนึง
โอ้โหระเบิด เป็นดงเจ๊ทางขวาระเบิดเป็นดง
<laughs> เรียกเราวิ่งหลบอยู่แถวเนี้ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
20 วิเขามันมีคนหัวแดงกูนึกว่า TNT
<laughs>
มันเป็นแดงสี่เหลี่ยมเลย
ระวังนะระวัง ระวังนะ
เนี่ยหัวแดงสี่เหลี่ยมเลย
พุดโอเคหลบตรงนี้ดีกว่า จังหวะนี้ต้องหลบค่ะมานับรอ2 1
หนึ่งตูม
นั่นไงว่าแล้วต้องได้สุ่มเลย
อ่ะ กูได้ กูก็ได้ อยู่ไหนกันวะ
ใครอ่ะ
พวกระเบิดเนี่ย
อ๋อไปแล้วหมดแล้ว
จ้าเอ๋ เบบี้
ตามมาทำไมเบเบ้
โอ้โอ้
ตรงหน้าเลยเมื่อกี้เขากระโดดมาตรงหน้าเลย
โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เบบี้อย่าตามฉันมาเลยนะฉันกลัวเร็วเนื้อฉันไม่อร่อยหรอกฉันกระโดดลงแบบอย่างรัวๆเลย
อุ้ยอีไอเนี่ยอีหัวแดงเนี่ยมันเกรียนอะมันต่อยทุกคนลงมาหมดเลยเนี่ยอีเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ให้คนอื่นเขายืนเลย
เออดีนะ โอเค
เคเอ็นทำอะไร นี่เอาคืนไป
อย่าแกล้งเขาดิ
ห้า
สิ
สี่อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> โอเค
ต่อยเขาทำไมล่ะเมื่อกี้ อุตส่าห์ไม่ทำอะไรเธอ
ใช่อ่ะก็เธอก็ต่อยเขาคืนอ่ะแล้วเขาจะต่อยใครก็มีแต่เธอเท่านั้นที่ไม่มี
เธอทำเหรอ
TNT อ่ะนอกนั้นเขาก็แบบว่าวิ่งกันหนีไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> ดูฝรั่งก็หัวเราะดิ
รอละ
<laughs> ลิฟเคนเคซี่ โอ้โหแค่ตายไม่เป็นไรหรอก
รอละ
กระจอก
นี่คืออยู่มุมนี้ใช้ได้
ขอให้โอเคได้ TNT เถอะเที่ยง
พี่ขวัญมองอยู่ปะ
มองอยู่
ได้อะไรนี่ยังไม่ให้มัน
เนี่ยอยู่ตรงหน้าเธอเลยนะ
เลยไหม
มาแล้ว TNT โอ้โหรีบกระโดดข้างหลัง
โอ้
แบบไม่รอดโอเคไม่รอดแน่นอนจังหวะนี้ รอดนั่นไง
เอาไปหา
<laughs> อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
โอ้ยเอาระเบิดอยู่ที่มือได้ไงวะ อ้าวตีไปให้ใครไม่รู้แต่เมื่อกี้เกือบโดน KN ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่างนี้ไง KN หัวแดงอยู่ตรงนี้
มีดับตรง
ไม่หา KN กัน
ซ่อนก่อน
KN รอเขาด้วย
เขาจำได้ว่า มีที่ซ่อนนี่ไง
KN เลย
ตามมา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 
มีที่ตรงนี้ด้วยเหรอ
เออมีที่ขึ้นน่ะ ตามมาตามมาตามมา
แล้วถ้าเราเป็นระเบิดกัน
ก็ต้องรีบกระโดดลงไปหาคนอื่นไงหลบตรงนี้ก่อนนะคะเราเป็น
แล้วก็ต่อยเธอแล้วก็วิ่งเข้าไป
<laughs> ทำไมทำตัวแบบนี้
ก็ต้องเล่นงั้นแหละจริงๆว่าจะหาไม่เจอ
<laughs> อย่าตัวแบบนี้เห็นปะไม่มีใครสนใจทำไมยาก
โอเครอด
หาคนแป๊บ
โอ้ กูได้ระเบิดเขากระโดดมาต่อยกูอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย แบบติด
อยู่ๆก็ได้ระเบิดไม่รู้ตัว เฮ้ยแล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมดโอ้โห
กันไปหมดแล้วไง เออคนหายหมดเลยอะ วิชิบหายแล้ว21 วิแล้วจะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหคน
โหวิ่งแบบ
เฮ้ย
วิ่งหลบแบบหลบมากอะ หลบฝุดๆอะเอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปเอา
ข้างหน้า
ได้เอาคืนไป
เรียบร้อย
น่าจะโดนตีอีกแล้วหูทำแบบนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย2 วิ เรียบร้อยรอด
งั้นเหมือนกันเมื่อกี้เกือบตายอะ
กูต่อยได้คนหนึ่งพอดีเลยอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะบั๊กนะ คือเมื่อกี้มันธนุมันก็ยังอยู่บนมือพี่เว้ยแล้วอยู่มันก็เด้งไปอยู่มือ <laughs> คนนั้นแบบงง
ก็ต่อยแบบไม่รู้ตัวคลิกมาโดน
เออน่าจะบั๊ก น่าจะบั๊กเอาโอเคไปที่เดิมไหม
เฮ้ยไปคิด ไม่เอา ไม่เอา
อ๋อไม่เอาแล้วเหรอ
โอเคอยู่ตรงนี้
ทำไมอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม
29 second
โอ้ยโอเคซุ่มโอ้ยเนียนหูตรงเนี้ย
อ่ะเนียนบ้าง มันเห็นแถบชื่ออะจริงๆมันไม่สมควรจะเห็นแถบชื่อเลย
ดีแล้วมันหายากเกินเลย
อ๋อ
น่าตรงนี้ใช้ได้
หวังว่าจะรอดนะคะหวังว่าเขาจะแบบไม่วิ่งมา
คน โอ้โหเขาอยู่บนยอดกันตึมเลยเธอ บนภูเขานั่นน่ะ
เออ 5 4 3 2
ถ้าเราไม่เป็น
1
TNT เราก็สบายแล้วอ่ะ
ใช่กลัวเป็น TNT มากๆเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวขอดูวิ่งดูลาด
เมื่อกี้คนที่เป็น TNT เขาอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
เอาจริงเหรอเขาตีใครไม่ได้มั้ง
ไม่ได้ตีใครไม่ได้เขาไม่ตี
เขากลัวเป็น
อ้าวกูนี่แกเป็น <laughs> ขึ้นไงล่ะทีนี้ ขึ้นไงวะ
TNT มา TNT มา TNT มา TNT
ขึ้นไงอ่ะ
ก็ต้องกระโดดขึ้นมั้งเขาไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอ้ มีคนอยู่ข้างล่าง
พยายามอย่าไปที่อับเลยจริงๆอะที่อับแม่งหาทางหลบยากมากๆวิ่ง เราอย่างน้อยเราจะได้มีคนแปะอยู่ข้างหน้า
โอ้ ย โอ้ยตายแล้วเรียบร้อย
อุ้ย โอ้โห
โอ้ยพี่ขวัญอยู่นี่ว่ะข้างบน
อยู่ยงคงกระพันนะ
เอ้ยพี่ใครเห็นด้วยอยู่ตรงเนี้ยพี่ขวัญมาแอบตรงนี้แล้วก็นั่งกบก้มดิเนี่ย
กลัวเป็น เขากลัวเขาเป็น TNT ไง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่เป็นเขาก็โอเคแหละ
ต้องกระโดดขึ้นมาอย่างนี้เหรอเพิ่งรู้
เออต้องกระโดดมา
อ๋อปีนนี่แล้วก็โดด ก็หาไปทางไปไง เจ้ข้างบนคือข้างบนมีคนอยู่คนหนึ่ง
มีผู้ชายคนหนึ่งแต่ไม่ได้เป็นอ่ะแต่กลัวตาต่อไปต้องเป็นอ่ะ
ไม่มีบนยอดอีกคนหนึ่งบนยอดหันไปข้างหลังดิ นะ
อ๋ออุ๊ยเกินไปไหมอ่ะ เขาไปทำไมข้างบนน่ะก็ว่าทำไมคนมันหาคนไม่เจอมาหลบกันอยู่ตรงนี้นี่เอง ฮึบโอเค
3 2 1ปิ้ว
ต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะเหลือ6 คน รอบนี้ฉันได้เป็นแน่ๆเลยดูท่าทางแล้วเดี๋ยวฉันจะกระโดดลงไปแล้วก็ตีหัวฟ้า ทันที
เริ่ม
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวไม่อ๋อมันมารวมกันตรงกลางก่อนเออมาเริ่มกันใหม่
มันเริ่มใหม่ นี่เจเนียนเจเนียนที่วิ่งแย่ไปกันเนียนที่ผายเลย
เนียนดิเราต้องเล่นแบบเนียนๆไอ้มีใครตามปะ
เจเมื่อกี้เจวิ่งเจตกอยู่ตรงหลุมแล้วนะมันก็ไม่มีใครเห็นเราจริง
จริงเหรอไม่
ส่วนมากคนไม่ข้ามบันไดข้ามสะพานไป
ไหนบอกไม่เห็นไง อุ้ยมาตีกูแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้โอ้โหมีตัวเลือกตั้งสองตัวนะ
ตีไปแล้วแต่มันจะกลับใช่ไหม
หยุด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 มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ออกไปแล้วใช่ไหมโอเคโอเคไม่เป็นไรวิ่งหลบก่อนก็ดีกว่า
ตายละ
โอ้ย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 เหลือ5 คน
เดี๋ยวมันก็กลับไปรวมใหม่เถอะ
มารวมอีกรอบหนึ่งเออใช่ ต้องรีบใส่เกียร์หมาฟุ้ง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  ใส่เกียร์หมาก่อนเลยจังหวะนี้ไปแล้วกูไม่ได้เว้ย
โอเคเอ็นเดี๋ยว
มีคนมาทำ
ไม่เขาตีกันอยู่สองคน
โอเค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 นี้ก็น่าจะดีหลบไปตรงนี้
เนี่ยเขาตีกันไปตีกันมาเลย
หลบอยู่ตรงนี้ อย่าให้เห็นฉันนะอย่าเห็นฉันนะอย่าเห็นฉันนะ
นี่เขาไปตีคนอื่นแล้ว
อ๋อโอเคโอเคเขาไม่ได้วิ่งมาทางนี้ใช่ไหมบอกด้วย
พี่ขวัญอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงสะพานอยู่ตรง
<laughs> อยู่บนสะพานเนี่ยมันวิ่งไปทางนู้นละ
ฉันอยู่ข้างหลังสะพา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น
<laughs> โคตรเนียนเลย
เออต้องหลบแบบเนียนๆเว้ย ต้องแบบซิกแซกฟลุกฟลิกกูว่าเดี๋ยวมันวิ่งมาตรงนี้กูตก
แอบตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะไอ้คนไอ้สองคนนั้นมันรู้ที่แอบแล้วล่ะ เธอต้องไปแอบที่อื่น
อืมนั่นแหละ ไม่หรอกถ้าเราไม่ได้เป็นทีก็โอเคอ่ะ
อ้าว
อุ้ยอุ้ยหลบเอ้ยจะ
<laughs> ข้างหลังข้างหลังเออวิ่งไปเลยวิ่งตรงตรงไปเลยไม่มีใครตามตรงไปเลย
โอเค โอเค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 
โอเคตรงไปเลยตรงไปเลยอย่าไปหยุด
อุ้ย อันนี้น่าจะชนะนั่นเนี่ยหรือเปล่าไม่หรอกตอนสองรอบสุดท้ายแบบสองคนสุดท้ายตีกันไปกันมาแบบมันมากอะพูดเลย
พี่ขวัญปีนขึ้นไปข้างบนคุณรู้เลยได้ไง
เก้าแปด ห้าสี่สาม
<laughs> รอแล้วไม่ต้องปีนแล้ว
สอง เออเดี๋ยวมันก็ไปรวมใหม่ฉันว่าคราวนี้ฉันต้องเป็น TNT แน่ๆชัวร์ป้าบ เหลือสามคนใช่ปะ
ฮะใช่ก็เดี๋ยวจะเหลือ2คนแล้วไม่ใช่เหรอเหลือ3
เหลือสามคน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  สาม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 
อ่ะเจเป็นเจไม่ตีเขาละ
ตานี้ต้องได้เป็นแน่เลยว่ะเอาไม่ได้เป็นเอาจ้า
เอ้ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เอาตีไปแล้วบัก
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเออ
บักอะโอเคโอเค
เออเจวาร์ป
วิ่งหนีละ มาปะมันวิ่งมาปะ
มันแหลกอ่ะมันแหลกอ่ะเธอวาร์ปไปคนละทาง ตีกันอยู่2คนฝั่งนู้น
โอเคโอเคเออเออโอเค
พี่ขวัญแม่งเนียนชิบหาย
เย่อย่างน้อยเราก็ได้ที่หนึ่งที่สอง
หัวก็แดงทำไมไม่มีคนสนใจวะ
ที่หนึ่งก็ที่สอง
หรือว่าเขาเห็นยศ
หัวเหมือน TNT หรือเปล่า
YT เขาเลยแบบปล่อย
เอออาจจะไม่อยากแกล้งอะไรอย่างงี้เปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะสวยๆใสๆไม่ทำอะไร
เกลียด
พูดได้พูดได้พูดได้เดี๋ยวตาเนี้ยแหละตา ชิงเด่นมาแล้วว่าใครจะมือไวกว่ากัน
เธอเป็นน่ะมัวแต่โม้
อืม ยืนตีกันตรงเนี้ยแหละเอาดิเอาดิใครแบบวีสุดท้ายก็คนนั้นอะเอาดิเอาดิ เอาไปแล้วเป็นแล้วเว้ย
ตีแล้วก็วิ่งหนีดิวิ่ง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 ล้างลายตีตีเขา
เป็นแล้ว มันวิ่งหนีแล้วมันไกลอ่ะ
เธอวิ่งเร็วกว่าคนเป็น TNT วิ่งไวกว่า
มันเป็นไกลอ่ะมันไกลไม่ทันนะ เห็นว่ามันมาตกล่องงี้มันไม่ทันหรอก
ไม่หรอกเธอกากเธอกระโดดไม่เป็นกากที่หายเลยดูกระโดดโคตรช้า
ตายตาย เจ็บ ตายหายไปแล้วโอเคบูม
พี่ขวัญไม่ค่อยพิว
เค ได้ที่สองเนี่ย
พี่ขวัญอาศัยความเนียน
ค่ะ ไม่ค่อยพิวเรื่องกระโดดเท่าไหร่เก่ง
โอเควันนี้เราก็มาเล่นกันแล้วนะครับก็สำหรับมินิเกมโหมดอะไรพี่ขวัญ
มี TNT Run นะคะแล้วก็ TNT Tag นั่นเองนะคะวันนี้แบบ
ใช่ สนุกกันไหมล่ะคนเล่นนี่แบบมั่นมากโดยเฉพาะ
มันมากเลย ใช
TNT Tag นะแบบยกให้เป็นมินิเกมอันดับหนึ่งเลย
มันมาก ใช่ ใช่แล้วนะ
ฮาแบบฮาขี้เตะขี้เตียน
ถ้าแบบคิดสภาพนะถ้าแบบเรายกพวกมาเล่นแบบสักสี่ห้าคนแล้วแกล้งกันไปแกล้งกันมาเข้าใจไหมมันเออ
ใช่ ถ้าชอบกันไหมถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้พี่ปีกับพี่ขวัญมากๆเลยนะจะได้มีเกมใหม่ๆมาให้ดูกันนะครับผม
โอเคค่ะ ได้แล้ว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 
ใช่วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมใครมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทั้งสองคนได้เลยนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านนะครับผม
โอเคค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจู้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย